สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมคุณนนท์การเกษตรอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาเพาะ เมล็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับมาดูนะครับเมล็ดมันเป็นยังไงนะครับนี่นะครับ ก็คือผมจะแช่น้ำทิ้งไว้1 ชั่วโมงนะครับแล้วก็เอามาเพาะลงในกระถางนะครับ แล้วก็จะมีเทคนิคดีๆนะครับในการทำให้หน่อไม้ฝรั่ง ออกหน่อได้ดีนะครับแล้วก็หน่อใหญ่หน่อโตนะครับแล้วก็ มาดูแก้วมังกรเหลืองนะครับว่าเป็นยังไงบ้างแล้วนะครับโอเคนะครับ การเพาะก็คือวางเมล็ดลงไปนะครับ ไม่ได้ยากนะครับ อันนี้คือต้นนี้นะครับผมเพาะ ประมาณ1 เดือนนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับตอนนี้ก็จะมาเพาะเพิ่มนะครับ อันนี้ไม่ได้ยากนะครับ ใครก็ สามารถดูแล เพาะ ได้นะครับแล้วก็สิ่งจำเป็นนะครับก็คือการดูแลไม่ให้มันมีโรคมารบกวนไม่ให้มีศัตรูพืชมารบกวนนั่นเองนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมมาให้ดู การ ทำให้หน่อไม้ฝรั่งนะครับมัน ออกหน่อได้ดีแล้วก็ หน่อใหญ่นะครับ ก็จะมีเทคนิคนะครับก็คือนี่ครับให้ตัดออกเลยนะครับตัดทิ้งไปเลยนะครับต้นปลายมันนี่นะครับนี่ครับกำลังมีหน่อออกมานะครับหน่อเล็กๆนี่ครับ อันนี้คือผมจะเอาไว้ รอไว้จะแยกออกไปอีกหนึ่งกระถางนะครับ อันนี้ก็คือ ผมแยกมานะครับนี่ก็มี อันนี้หลังจากที่ผ่านมานะครับ ได้หลายเดือนแล้วนะครับแทบจำไม่ได้แล้ว โอเคนะครับต้นนี้ก็มาตัดกันเลยนะครับ ตัดไปเลยนะครับ โอเค นี่นะครับ นี่นะครับ นี่ก็ตัดแต่งนิดนึงครับถ้ามันต้นมันเยอะไปอย่างนี้นะครับถ้าเราไม่อยากให้มันมี หลายต้นนะครับเราก็จะถอนออกโดยการบิดนะครับให้บิดหมุนไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็ดึงขึ้นอย่างนี้นะครับเนี่ยมันก็จะขาดออกมานะครับอันนี้คือไม่ให้มันมีต้นเยอะนะครับ เหมือนอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมีต้นไหนที่มันไม่สวยมันมีเป็นโรคนะครับนี่เห็นไหมเหมือนต้นนี้นะครับให้ถอนออกเลยนะครับนี่ดึงออกเลยนะครับ มันเป็นโรคนะครับให้ถอนออก ดูต้นที่ผม ตัดนะครับนี่เห็นไหมครับเริ่มนะครับ ก็คือมันแก่นะครับ มันแก่ เอาข้างในนะครับดูนะครับ มีหน่อให้กินตลอดนะครับ อันนี้คือหน่อมันสูงไปแล้วนะครับนี่เห็นไหมครับ ต้นเยิ่มเยอะนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมก็จะทำการ ขยายออกไปนะครับ ต้นมันเยอะแล้ว ดูข้างในนะฮะ นี่นะครับ โอเค ต้นไหนเนี่ยครับเหมือนต้นนี้นะครับ เหลืองนะครับเดี๋ยวผมก็จะถอนออกนะครับ ข้างในนี้นะครับ ดูหน่อสูงนะครับนี่หน่อมันสูงไปแล้วนะครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับหน่อสูง เนี่ย หักเลยนะครับไม่เป็นไรนะครับ ปกติเราก็จะตัดออกนะครับ ข้างในนี้ก็ตัดออก นี่นะครับ มาดูตัวนี้บ้างนะครับ มีเยอะนะครับ ออกหน่อมาที 3-4 หน่อครับ ตัวนี้มัน แต่มันยังต้นไม่โตนะครับ ยังไม่ใหญ่โตพอนะครับ ข้างหน้านี้ก็มีหน่อนะครับ ก็คือหลักการก็คือไม่ให้มันแย่งอาหารกันนะครับ ก็คือตัด ออกแล้วก็หรือถอนนะครับ ตัดหรือถอน ช่วยให้ไม้ฝรั่ง หน่อใหญ่นะครับ ให้มันต้นเกลี้ยงๆแบบนี้ ไม่ต้องมี ตัด ออกไป ถอนให้มันมีแต่รากก็ได้นะครับ ใครชอบ แล้วแต่นะครับ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ ให้ดู ถ้าใครที่ติดตามดูนะครับ มีคะน้าจัมโบ้ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ มาดูนะครับว่าเป็นยังไงแล้วคะน้าจัมโบ้นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ มี ให้กินนะครับ ผมอาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ เพราะว่ามันยังไม่โตครับ ก็มีประมาณนี้นะ อันนี้ก็คือต้นใหญ่ขนาดนี้ผมก็เอาไปทำกับข้าวแล้วนะครับ ไม่ได้มาให้ดูหมดนะครับ เดี๋ยวมาดู ไอ้ตัวนี้คือแก้วมังกรเหลืองอิสราเอลนะครับ ที่ผมเพาะจากเมล็ดนะครับ ตัวนี้คือ รุ่นที่2นะครับ ที่ผมเอามาขยายพันธุ์นะครับ ตอนนี้ก็สูงขนาดนี้นะครับ ให้ดู ตัวนี้สูงขนาดนี้ ประมาณเมตรกว่านะครับ อันนี้คือ ตัวที่2รุ่นที่2นะครับ รุ่นแรกคือผมเอา ไปลงปลูกใน สวนแล้วนะครับ อันนี้รุ่นที่2เอามาให้ดู 4-5 กระถางนะครับ อันนี้คือนี่นะครับ ลักษณะ เอามาขยายแบบนี้นะครับ เนี่ย ตัวนี้ก็จะ เอาไปขยายอีกนะครับ ก็คือมาตัดเอาตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาตรงนี้ไปนะครับ จะขยายมันก็จะได้ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะ โตขึ้นไปเรื่อยๆนะครับโอเค แต่ยังไม่มี ลูกให้กินนะฮะเพราะว่าเพาะจากเมล็ดต้องใช้เวลานะครับ อันนี้คือมะขามเปรี้ยวนะครับ ที่ผมเพาะไว้ถ้าใครได้ดูนะครับ ตอนนี้ก็ โตแล้วนะครับถามว่าเอาไปลงปลูกได้เลยไหมเอาไปลงปลูกได้เลยนะครับ แต่ผม ยังนะครับจะเลี้ยงให้โตใน กระถางเล็กๆนี้ก่อนนะครับ โอเค สำหรับวันนี้นะครับก็มา แนะนำเทคนิคเล็กๆน้อยๆแล้วก็มาให้ดูติดตาม ว่าเป็นยังไงบ้างแล้วนะครับ อัปเดต การทำเกษตรในกระถางนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้นะครับ ขออนุญาตไปตัด ต้นหน่อไม้ฝรั่งให้เสร็จแล้วก็ถอนต้นหน่อไม้ฝรั่งนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้นะครับ อย่าลืมมาติดตามกับผมคุณนนท์การเกษตรในช่องเงินล้านการเกษตรอีกนะครับ สวัสดีครับ